เรื่องฮือฮาดีกว่าใครที่ชอบกว้านซื้อที่ดิน
นะ อันนี้ต้องบอกว่าเศรษฐีที่ดินต้องจับตามอง
อย่าพลาดเรื่องนี้แต่เป็นเรื่องที่ฮือฮาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่ดินในหมู่บ้านจัดสรรย่านถนนห้วยแก้วมีการประกาศขายเขาบอกว่าตารางวาละ 80,000 บาทพอคนที่ไปดูเนี่ยกลับต้องถอยเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องถอยเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะคุณผู้ชม เป็นที่พูดถึงมากๆตรงนี้และแค่นี้
ตามลูกกรงนี้เลยนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะ
คุณธีรพงศ์ นี่เลยเขามีการติดป้ายประกาศขายที่ดินค่ะราคาตารางวาละ 80,000 บาทพอเขาบอกว่าขายที่ดินตารางวาเท่านี้
ครับ
อยู่ในย่านทำเลทองทุกคนก็สนใจค่ะพร้อมกับมีการแบบติดเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยเลยเนี่ยนะคะก็มีนักลงทุนแวะเวียนกันเข้าไปดูที่ดินแปลงที่มีการประกาศขายเนี่ยแหละปรากฏว่าพอไปถึงฮะตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โห นะ
แค่นี้เหรอ
ตรงนี้เลยนะครับ
<laughs> แค่นี้เลยคุณผู้ชมตั้งอยู่กลางหมู่บ้านค่ะมีขนาดเพียงแค่1ตารางวาหรือว่าประมาณสัก2เมตรคูณ2เมตรแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็เป็นมีบ่อน้ำบาดาลเก่าของหมู่บ้านมีถังบรรจุน้ำขนาดใหญ่2ถังมีลูกกรงเหล็กเนี่ยล้อมไว้ทั้งหมดติดกับ หลังอาคารพาณิชย์ของหมู่บ้าน
อันนี้นะครับที่ตรงนี้เลยนะเขาสอบถามนะไปที่นายสุกฤตยงสวัสดิ์ครับเป็นคนที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละแล้วก็มีบ้านติดกับที่ดินแปลงนี้แหละเขาบอกว่ามีการประกาศขายที่ตรงนี้นานแล้วนะครับแล้วก็มีผู้สนใจ
ขาย
แวะเวียนกันมาดูต่อเนื่องเลยเพราะว่าราคาถูกนะแล้วก็ยังไม่เคยเห็นทำเลด้วยแล้วก็หลายคนบอกว่าถ้าติดถนนนี่น่าจะขายของได้ก็เลยต้องมาดูซะหน่อยแต่พอมาเจอว่าเป็นแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำบาดาลของหมู่บ้านซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหมู่บ้านไปใช้น้ำประปาหมดแล้วนะครับแล้วก็เลยไม่ได้ใช้บ่อบาดาลซึ่งเจ้าของที่เนี่ยเขาอยู่ที่กรุงเทพนะมีการแยกโฉนดทิ้งไว้ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ไม่ทราบมาก่อนนะมาทราบว่าตรงนี้แยกโฉนดไว้ตอนที่มาติดป้ายขายนี่แหละนะโอ้โห
ฮือฮาเลยทีนี้นะคะหมู่บ้านคึกคักเลยนะคะทางด้านนายวรราชวีระวงศ์ตระกูลนักวิชาการที่ดินชำนาญการสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าราคาที่ดินตามราคาประเมินของกรมธนารักษ์ภายในหมู่บ้านวิลล่าผาพิงเนี่ยนะคะทั้งโครงการเนี่ยของปีที่ผ่านมาราคาอยู่ที่ตารางวาละ
ครับ
35,000 บาทหากเป็นที่ดินติดถนนใหญ่ที่หน้าหมู่บ้านติดถนนห้วยแก้วราคาประเมินของกรมธนารักษ์จะสูงถึงตารางวาละ 145,000 บาท
ครับ
โอ้โห
ก็ต้องบอกคุณผู้